ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้นะครับไม่น่าเกิดได้เลยครับเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดได้เลยบอกบอกเลยครับว่าเห็นใจนะครับคนทำงานคนที่เสี่ยงภัยก็ตามที่เราทราบมานะครับว่าจากระยะเวลาที่ผ่านมานะก็มีการเรื่องของโควิดนะครับที่ระบาดนะครับในประเทศไทยก็ประมาณเกือบสองปีกว่าเกือบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนะครับพยาบาลหมอเนี่ยนะครับที่เสี่ยงภัยที่ต้องดูแลคนที่ติดเชื้อโควิดล่าสุดนะครับมีข่าวแบบนี้ออกมาผมบอกเลยว่ามันไม่สมควรที่จะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำก็คือว่า สาวนะครับผู้ช่วยพยาบาลโวยนะครับไม่ได้เงินค่าเสี่ยงภัยนับแสนมีผู้เสียหายนะครับฝ่าสามสิบคน ไม่ได้เงินค่าเสี่ยงภัยเหรอครับ ทำไมล่ะครับถึงไม่ได้เงินค่าเสี่ยงภัยในเมื่อนะครับเขาอุตส่าห์นะครับที่จะไปทำงานเพื่อเสี่ยงภัยกับโรคโควิดนะครับดูแลคนที่ติดโควิดแต่ไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยกับเงินโควิดเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับนะครับสาวผู้ช่วยพยาบาลร้องนะครับยังไม่ได้เบี้ยเลี้ยงนะครับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดนับแสนบาททวงถามโรงพยาบาลอ้างสาธารณสุขแจ้งงบประมาณเสี่ยงภัยเหลือศูนย์บาท มันใช่เหรอครับ สามธันวาสองห้าหกห้าสาวผู้ช่วยพยาบาลร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อไม่ได้เบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยนะครับจากการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรุนแรงมีผู้เข้ามารับการรักษานะครับวันละประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับซึ่งต้องดูแลในศูนย์ ซี ไอ และต้องดูแล นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราว สามถึงสี่ร้อย คน มีบุคลากรประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า คนที่ต้องผลัดเปลี่ยนเวร เข้าดูแลผู้ป่วยนะครับต้องผลัดเปลี่ยนเวรกันเพราะว่าไม่คงคนเดียวนะมันไม่สามารถที่จะนี่ต้องผลัดเปลี่ยนเวรอยู่แล้วนะครับทั้งนี้งบประมาณได้จากรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ทางศูนย์ ซี ไอ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย รวมไปถึงเงินค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ดูแลผู้ป่วยโควิดทั้งเคสสีเขียวไปจนถึงเคสสีแดงต้องผลัดเปลี่ยนเวรคนละ สิบสอง ชั่วโมงซึ่งที่ผ่านปีงบประมาณ หกสาม ถึง หกสี่ ผู้ช่วยพยาบาลที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยได้ทั้งหมดครบแล้ว มาเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณนะครับ หกห้า บุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็คือไม่ได้รับเงินมาตั้งแต่ปี หกห้า เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยตรงนี้ โดยนะครับนางสาว เอ นะครับนามสมมุติเนี่ยผู้โพสต์ TikTok เปิดเผยว่าทำงานตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมายังได้รับเงินเสี่ยงภัยตามปกติ เริ่มเข้ามาเข้ามานะครับปี สองห้าหกห้า นางสาว เอ ทำงานนะครับต่อกันอีก แปด เดือน ก่อนจะไปทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งขณะที่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล นั้นได้เข้าเวรวันละ สิบสอง ชั่วโมง วันละ เอ่อ เดือนละนะครับ ยี่สิบสอง วัน คิดเป็นเงินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฉลี่ยนะครับเดือนละ สามหมื่นสามพัน บาท ซึ่งทำ ต่อได้นะครับอีก แปด เดือน ตนเองจะต้องได้รับเงินนะครับ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ทวงถามเรื่องเงินเดือน อ่าแต่ทาง เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ ในฝ่ายบุคคลเนี่ยอ้างว่ากำลังทำเรื่องส่งเบิกเงิน แต่เวลาผ่านไป แปด เดือนทุกวันนี้นะครับยังไม่ได้เงินนะครับยังไม่ได้เงิน อีกทั้งยังถูกข่มขู่ว่าหากโพสต์ข้อมูลลง TikTok จะถูกฟ้อง พี ดี พี เอ ว่าเอาข้อมูลไปเผยแพร่ ซึ่งตนเองคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงานเสี่ยงภัยเงินก็ไม่ได้ อาจจะตายกับโควิดที่ผ่านมา เช่นเดียวกับนางสาวแมวนามสมมุติเปิดเผยว่าตนเองทำงานมา เจ็ด เดือน ปีงบประมาณ สองห้าหกห้า เช่นกัน ซึ่งทำงานคล้ายกันแต่ก็ยังไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยเช่นกัน ซึ่งมีเพื่อนต่างโรงพยาบาลและอสมเคยพูดกันว่าต่างได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยไปแล้ว แต่ที่ศูนย์ ซี ไอ เชียงรายที่ตนเองทำงาน มีเพื่อนร่วมงาน สามสิบสามถึงสามสิบห้า คนไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่รับเงินค่าเสี่ยงภัย บางคนไม่กล้าที่จะออกมาพูดเพราะกลัวถูกฟ้อง ฟ้องนะครับ ฟ้องร้อง พี ดี พี เอ หากเอาข้อมูลที่ไม่ได้รับเงินนะครับค่าเสี่ยงภัยมาเผยแพร่ นะครับ และจากการสอบถาม ได้คำตอบจากฝ่ายบุคคลของโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ได้มีหนังสือเวียนถึงผู้ช่วยพยาบาลผ่านทางกลุ่มไลน์โดยมีเนื้อหาระบุว่าทางโรงพยาบาลสนามแห่งนี้แห่งที่ ตนเองทำงานได้ดำเนินการยื่นเบิกจ่ายไปทางนะครับกระทรวงสาธารณสุขตั้งนะครับมิถุนาสองห้าหกห้าที่ผ่านมานะครับตั้งเบิกไปเนี่ยตั้งแต่มิถุนาสองห้าหกห้าที่ผ่านมาแต่มีหนังสือแจ้งว่าค่าตอบแทนเสี่ยงภัยไม่พอทางโรงพยาบาลสนามที่ตนทำงาน ได้ของงบประมาณเสี่ยงภัยไปยังสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขแต่ผลตอบกลับงบประมาณนะครับงบประมาณนะครับเสี่ยงภัยเหลือศูนย์บาทคืออะไรครับ คืออะไรครับเนี่ยจึงมีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายโรงพยาบาลกลุ่มนะครับสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยให้ทำหนังสือขออนุมัติงบกลางไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งเรื่องก็หายเงียบจนถึงทุกวันนี้ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังไม่ได้รับเงินเสี่ยงภัยยังตั้งหน้าตั้งตารอคำตอบเรื่องเงินเสี่ยงภัยที่ตนจะได้รับนะครับราวสามสิบห้า เอ่อ สามสิบสามถึงสามสิบห้าคน สราวุธนะครับคำฟูบุตรนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วถามว่าแบบนี้นะครับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาอุทิศตนให้กับทำงานน่ะนะครับแล้วถึงเวลาแล้วไม่ได้รับเงินแบบนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเกิดมีโรคระบาดแบบแบบนี้อีกนะครับใครจะกล้าเข้ามาทำงานให้ล่ะครับผมถามหน่อยครับมีบุคลากรคนไหนที่จะกล้าให้มาทำงานแบบนี้เพราะจริงๆแล้วเงินค่าเสี่ยงภัยเนี่ยต้องจ่ายให้เขาทุกๆเดือนอยู่แล้ว นะครับเขาอุตส่าห์มาเสี่ยงภัยกับโรคภัยโรคระบาดเนี่ยมาทำงานแต่ผลสุดท้ายเขาไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยเนี่ยมันใช่เหรอแล้วคำตอบที่ได้รับก็คือว่าเงินจากงบประมาณสาธารณะกระทรวงสาธารณสุขอะไรเนี่ยปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับงบประมาณเสี่ยงภัยเหลือศูนย์บาทถามแล้วงบประมาณไปไหนหมดครับ งบประมาณไปไหนหมดครับ ใช้กันยังไงครับ ในเมื่อจริงๆแล้วงบประมาณนะครับที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันน่าจะจัดสรรปันส่วนให้ครบถ้วนและสมบูรณ์แล้วก็เรื่องของงบประมาณเสี่ยงภัยนะครับกับโรคภัยไข้เจ็บกับโรคระบาดเนี่ยมันต้องเพียงพอและมีสำรองเอาไว้ อย่างมากเพราะอะไรครับมันคือฝันและกำลังใจของคนที่เขาทำงานยอมทำงานเสี่ยงภัยกับโรคภัยแบบนี้เพื่อมาดูแลคนเจ็บคนป่วย แล้วนะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติแบบนี้แหละครับแล้วแถมบอกว่าถ้าเกิดว่า เอาเรื่องนะครับออกมานะครับว่าไม่ได้เงินค่าเสี่ยงภัยจะไปฟ้อง พี ดี พี เอ เขาอีกมันคืออะไรครับ สรุปแล้วคือต้องทำงานคนที่ทำงานก็ต้องก้มหน้ารับกรรมแบบนี้เหรอครับจะพูดอะไรก็ไม่ได้เลยครับจะบอกอะไรก็ไม่ได้จะทวงถามสิทธิตัวเองก็ไม่ได้เหรอครับมันใช่เหรอครับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะถ้าถามว่าวันนี้นะครับ วันนี้จริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับไม่ใช่ว่ารอให้ผ่านมาจริงๆจบเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนมันต้องจ่ายให้นะครับกับคนที่เขานะครับ เข้ามาเสี่ยงภัยในตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่า แล้วถ้าแบบนี้อนาคตนะครับอนาคตเนี่ยเกิดมีโรคระบาดแบบนี้อีกเหตุการณ์แบบนี้อีกใครล่ะครับที่จะกล้าเข้ามาทำงานให้ใครจะกล้าเข้ามาเสี่ยงภัยที่จะดูแลผู้ป่วยให้ ถ้าเข้ามาแล้วพอหลังจากจบงานแล้วจบอะไรแล้วนะครับโรคระบาดดีขึ้นอะไรดีขึ้นแล้วคนที่เสี่ยงภัยทั้งหมดกลับไม่ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยกลับไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนที่คุ้มค่าการเสี่ยงภัยมันใช่เหรอครับ นี่แหละครับการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝากเอาไว้นะครับขอเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับบุคลากรเหล่านี้นะครับได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยที่ตัวเองต้องไปเสี่ยงภัยเนี่ยคุ้มค่าไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้เงินค่าเสี่ยงภัยไม่มีแล้วงบประมาณนะครับของรัฐงบกลางงบอะไรมีเยอะแยะครับ มีเยอะแยะ เห็นงบกระทรวงกลาโหมอ่ะโอ้โหเอาไปซื้ออาวุธอ่ะเยอะแยะมากมาย งบกระทรวงสาธารณสุขจัดมาสิครับ นี่แหละครับคือการบริหารงบที่นะครับบอกได้เลยครับล้มเหลวที่สุดเพราะอะไรครับทุกวันนี้คิดดูตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยยังต้องให้นะครับนักร้องนักแสดงดาราออกมาวิ่งการกุศลออกมาว่ายน้ำการกุศลเพื่อขอรับเงินบริจาคไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ มันใช่เหรอครับ มันใช่เหรอครับ ฝากเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง อย่าให้เรื่องนี้นะครับบั่นทอนกำลังใจบั่นทอนฝันกำลังใจคนที่ทำงานเลยครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ